มาดูการตรวจเข้มหน่วยด่านความมั่นคงที่จังหวัดสงขลากันบ้างนะคะด่านความมั่นคงบ้านควนมีดได้เพิ่มความเข้มตรวจตราบุคคลและรถเข้าออกอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาป้องกันกลุ่มผู้ไม่หวังดีฉวยโอกาสสร้างสถานการณ์หลังเกิดเหตุการณ์ที่จังหวัดนราธิวาสค่ะ ด่านตรวจความมั่นคงบ้านควนมีดอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาเพิ่มมาตรการเข้มเฝ้าระวังกลุ่มผู้ไม่หวังดีเข้ามาก่อเหตุในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาซึ่งเป็นพื้นที่เศรษฐกิจสำคัญของภาคใต้ตอนล่างเจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคงจึงต้องมีการตรวจตรารถยนต์รถจักรยานยนต์ทุกคันที่สัญจรผ่านด่านอย่างเข้มงวดเพื่อตรวจสอบวัตถุต้องสงสัยวัตถุแปลกปลอมอย่างละเอียดอาวุธปืนรวมถึงบุคคลต้องสงสัยที่อาจจะแฝงตัวเข้ามาก่อเหตุร้ายโดยได้มีการตรวจสอบภายในรถตรวจตราช่องสัมภาระเน้นรถยนต์ที่มีการแจ้งเตือนมาก่อนหน้านี้ซึ่งได้รับความร่วมมืออย่างดีจากประชาชนผู้สัญจรไปมาหน่วยกำลังประจำด่านตรวจความมั่นคงยังคงตรึงมาตรการเข้มอย่างต่อเนื่องเนื่องจากด่านตรวจถาวรบ้านควนมีดเป็นหนึ่งในสี่ด่านที่จุดตรวจความมั่นคงที่มีอยู่ทั้งหมดสี่จุดทั้งสี่มุมเมืองซึ่งเป็นเส้นทางเข้ามายังอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาซึ่งด่านตรวจถาวรบ้านควนมีดเป็นเขตรอยต่อกับพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ต้องเพิ่มความเข้มงวดเป็นพิเศษ
ร้อยตำรวจเอกพันศักดิ์เทพกูลรองสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรควนมีดปฏิบัติหน้าที่หัวหน้าชุดปฏิบัติการประจำด่านตรวจความมั่นคงบ้านควนมีดกล่าวว่าได้มีการแบ่งกำลังเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเป้าหมายหลักในการปฏิบัติคือขาขึ้นไปทางอำเภอหาดใหญ่จะเน้นตรวจค้นบุคคลที่มีหมายจับยานพาหนะรถยนต์รถจักรยานยนต์ที่มีการแจ้งหายหรือรถที่มีลักษณะพิเศษดัดแปลงน่าจะเอาไปใช้ก่อเหตุในพื้นที่ภาคใต้ตอนบนโดยเฉพาะวัตถุระเบิดอาวุธปืนบุคคลที่มีหมายจับส่วนฝั่งขาลงไปสี่อำเภอของจังหวัดสงขลาและสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เป้าหมายหลักๆคือการตรวจค้นเหมือนกันก็คือบุคคลยานพาหนะต้องสงสัยเน้นเป็นพิเศษการลำเลียงยาเสพติดจากพื้นที่ภาคเหนือภาคกลางนำไปสู่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือนำไปสู่พื้นที่ประเทศเพื่อนบ้านนะครับจึงอยากฝากถึงประชาชนที่สัญจรผ่านด่านว่าขอให้เข้าใจการทำงานของเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติเพื่อรักษาความปลอดภัยให้กับประชาชนป้องกันการก่อเหตุร้ายในพื้นที่อาจทำให้ต้องเสียเวลาและไม่สะดวกในการเดินทางบ้างและก็ฝากถึงพี่น้องประชาชนช่วยเป็นหูเป็นตาพบเห็นสิ่งผิดปกติแจ้งหน้าที่สายด่วน หนึ่งสามสี่หนึ่ง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
ในสามจังหวัดหรือว่าพื้นที่ใกล้เคียงตรงนี้เราจำเป็นนะครับเราจำเป็นที่จะต้องสกรีนรถ ทุกๆคันที่ผ่านเพื่อป้องกันเหตุไม่ให้คนร้ายหลบหนี ผ่านเส้นทางนี้และก็ไม่ให้เขาไปก่อเหตุในพื้นที่อื่นต่อ นะครับในการปฏิบัติหลักๆโดยทั่วไปเนี่ยตามคำสั่งผู้บังคับบัญชาก็คือเราตรวจระบบ ซี ซี โอ ซี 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 โอ ซี ก็คือหมายถึงว่าตรวจค้น ตรวจระบบ ความถูกต้องของรถและก็ตรวจบัตรประชาชนว่าบุคคลคนนี้ มีหมายจับไหม เคยก่อเหตุทำผิดอะไรที่ไหนมาไหมอันนี้เราต้องตรวจทุก ปฏิบัติทุกผลัด เราก็ ใช้ เจ้าหน้าที่ที่ด่านซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของตำรวจ จะเป็นคนตรวจสอบก็ฝากพี่น้องประชาชนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าร้านหน้าบ้านหรือสถานที่ใดแล้วแต่ที่เราพบสิ่งต้องสงสัยสายด่วนหนึ่งสามสี่หนึ่งครับของกรมนภาคสี่นะครับ โทรได้ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ด้านประชาชนที่สัญจรผ่านด่านความมั่นคงบ้านควนมีดต่างให้ความร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่เป็นอย่างดีเพราะเข้าใจการทำงานของเจ้าหน้าที่รู้สึกสบายใจที่มีเจ้าหน้าที่มีความเข้มงวดทั้งนี้เพื่อความปลอดภัยของประชาชนและอยากให้พื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้กลับมาสันติสันติสุขโดยเร็วนะครับและขอประณามการกระทำของกลุ่มผู้ก่อเหตุความรุนแรงเพราะสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนผู้บริสุทธิ์ประชาชนอยู่อย่างยากลำบากในการทำมาหากินในช่วงโควิด สิบเก้า พอสถานการณ์คลี่คลายบรรยากาศการค้าขายการท่องเที่ยวต่างๆเริ่มดีขึ้นกลับมาเกิดเหตุการณ์ความไม่สงบอีกทำให้ไม่มีใครกล้าเข้ามาเที่ยวมาลงทุนส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจในพื้นที่ขอให้หยุดการกระทำดังกล่าวครับ
เจ้าหน้าที่ก็มีความรับผิดชอบดีครับ และก็ ตรวจละเอียด ก็รู้สึกสบายใจครับ ก็ขอให้ทุกคน ให้รักษากฎระเบียบของเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ ช่วยกันเป็นหูเป็นตา ช่วยกันดูแลรักษาความสงบ ไม่อยากให้ เกิดการสูญเสีย ของจังหวัดนราธิวาส และจังหวัดอื่นๆอีกต่อไปครับ ขอให้ความรุนแรงหยุดแค่นี้เถอะครับ
ก็พอใจอ่ะที่มีด่านแบบนี้จะได้ ความปลอดภัยของเราด้วย แล้วก็ ทางผู้โดยสารในรถด้วยนะ แต่เขาเรียกตัวก็ ช่วยบริการให้เขาหน่อย ผมคิดมานานแล้วว่าเรื่องนี้ให้จะให้สงบ เพราะว่าศาลจังหวัดก็ สิบกว่าปีแล้วนะครับ ก็คือไม่สงบ ประชาชนก็อยู่ลำบาก หาทำมาหากินก็ลำบากอย่างเงี้ย โควิดก็หายไปก็อันนี้มาลาวก็ ก็แบบไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ ความปลอดภัยไม่มี ไม่อยากจะเป็นอย่างนี้เลย <laughs> ครับผมอยากให้สงบ